วันนี้วันที่ สิบหก ตอน หกโมงเย็น ตอนนี้เราอยู่กันที่เพียร์ สามสิบเก้า นะครับ ที่ sanfran นะครับ มองไปด้านหลังเป็นตึก รูปสามเหลี่ยมนั้นป้องกัน แผ่นดินไหว นี่คือวิว เมือง เรามองไปเบื้องหน้าข้างหน้าเราที่จะเห็นเนี่ยคือเกาะ อันคาทาสซึ่งแต่ก่อน เป็นนักโทษที่ดังๆ อย่างเช่นอัลคาโปนนะ ปัจจุบันเลิกไปแล้ว
อย่างนี้มองกล้องหนึ่งสองสาม กล้องยังไม่ตรงเลยถ่ายกล้องที่จะใส่จ้ะ ไม่กล้องเนี่ย